มาดูช่างฉาบบ้านนะครับ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ บ้านนี้เราใช้เสาที่หล่อสำเร็จมานะครับ เคยมีคอมเมนต์ถามว่า ฉาบจะติดไหม ติดนะครับ มีวิธีการฉาบ เขาจะใช้ตะข่ายจีนนะครับ ประมาณนี้ แล้วค่อยฉาบทับนะครับ เสาเหล็กก็เหมือนกันนะครับ อันนี้คือเสาเหล็ก ก่อนจะฉาบก็ใช้ตะข่าย ตะข่าย โดยทั่วไปเขาเรียกว่าตะข่ายจีนนะครับ